เราที่แบบใจดีขนาดเนี้ยเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งที่แบบ
อืม อืม
คิดไหมทำไมเขาถึงโหดร้ายกับเราขนาดนี้จะเอาเราให้แบบ หมดอนาคตทางการเมืองเลยเหรออะไร
สาเหตุ สาเหตุที่ผมยังยิ้มได้อยู่ตอนนี้ เพราะว่าคำพูดของนักการเมืองคนหนึ่งตอนที่ผมเรียนอยู่เกี่ยวกับการเมืองที่อเมริกา
ครับ
คนนั้นชื่อฮิลลารีคลินตัน
อ่า
แล้วเขาพูดบอกว่าในการเมืองเนี่ย don't take personal things personally แปลเป็นไทยก็คือว่าอย่าคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณในการเมืองอ่ะ
อืม อืม
เป็นเรื่องส่วนตัว
อ่า
เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเพราะว่าพิธาหรือบุคลิกของพิธาแต่ใครก็ตามที่คิดที่จะมาท้าทายอำนาจเก่า
ครับ
อืม
ต้องการที่จะทำให้อำนาจเป็นของประชาชนในหลายรูปแบบในวิธีคิดของเรา ถูกไม่ถูกจริงๆมันไปคุยกันในสภาได้ แต่ผมนำข้อเสนออย่างนี้แล้วประชาชนชอบ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้น
ครับ
แล้วในช่วงอายุของเราอย่างพรุ่งนี้ 43 ปี
อืม
ก็เห็นการเมืองมาว่าใครโดนยุบพรรคบ้างจริงๆก็เกือบทั้งสภาแล้วแหละ
ครับ
<laughs> ใครโดนยุบพรรคบ้างใครโดนตัดสิทธิ์มาบ้างตัดสิทธิ์เพราะอะไรบ้าง
ครับ
มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกเบาไม่ได้รู้สึกว่ามันทำไมต้องมาเกิดขึ้นกับคนที่เป็นบุคลิกอย่างฉันเป็นคุณพ่อกับลูกสาวอย่างฉันมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วคุณคิดว่ามันแค้น
ครับ
แล้วทำไงคุณจะทำงานไปต่อไม่ได้ผมก็คิดว่าคำพูดของคนนี้นะฮิลลารีคลินตันคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งคือมาดามอูอีของจีน
ครับ
ที่เป็นคนที่เข้มแข็งเคยมาตอนนั้นมาที่เชียงใหม่เนาะ
ค่ะ
มาทำเรื่องเกี่ยวกับ free trade หรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอ้โหเขาเป็นคนที่เข้มแข็งในการทำงานทางการเมืองสองคนนี้ก็เป็นคำที่รู้สึกว่า
ครับ
เป็น10 ปีผมก็ยังจำความคิดนี้ได้ แล้วมันก็กลายเป็น DNA ของผมจริงๆว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องส่วนตัว มันเป็นเรื่องของการต่อสู้กันในเชิงอำนาจ
การเมือง
ระหว่าง old political order หรืออำนาจเก่าที่ไม่ต้องการที่จะให้มีสิ่งใหม่ๆมาท้าทาย
ค่ะ
ซึ่งมันก็ต้องสู้กัน แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียว
ก็เป็นกันหลายที่
ประเทศไหนมันก็เป็นหลายๆ
หลายประเทศ
ที่พอคุณมองแบบนี้บริบทแบบนี้เนี่ยคุณก็เบา
ค่ะ
บางคนก็